สวัสดีครับ สรรหามาให้ดู nai phon ครับ วันนี้ nai phon จะพาไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ หลังจากที่ คณะรัฐมนตรีอนุมัติ สายสีแดงและสายสีม่วง ค่าโดยสาร 20 บาทตลอดสายนะครับ เข้าครม.เมื่อวันที่ 16 เมื่อวานเนาะวันนี้วันที่ 17 ครับ nai phon ก็จะลองไปขึ้น รถไฟฟ้าสายสีแดง ไปลงที่ สถานีบางซื่อนะครับ ไปดูว่าจะยัง 20 บาทจริงหรือเปล่า ไปชมบรรยากาศรถไฟฟ้าสายสีแดงกับสรรหาให้ดู nai phon นะครับ เดี๋ยวตาม nai phon ไปครับ ครับผม 20 บาทจริงๆครับเริ่มใช้วันนี้ครับ nai phon จะนั่งไป ที่บางซื่อครับผมเราตาม nai phon ไปนะครับ สวัสดีครับสรรหามาให้ดูnai phonครับครม.อนุมัติ รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายนำร่อง สายสีม่วง และสายสีแดงนะครับ นายพิเชษฐ์ คุณาธรรมรักษ์อธิบดีกรมขนส่ง ทางรางเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติค่าโดยสารรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย เส้นทางสายสีม่วง สถานีคลองบางไผ่ ถึงสถานีเตาปูน และสายสีแดง สถานีกลางบางซื่อ ถึงสถานีรังสิต โดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงคมนาคม จะได้เดินทางไปเปิดใช้อย่างเป็นทางการที่สถานีกลาง บางซื่อเวลา 11.00 น.นะครับแต่ภาพที่เห็นนี้เป็น ภาพที่ nai phonไปนั่งนะ ไปนั่ง จริงๆครับไปนั่ง 20 บาทนะครับ ที่ท่านเห็นเนาะก็ปรากฏว่า 20 บาท ตลอดสายเริ่มตั้งแต่ วันนี้ครับวันที่ 17 ที่สรรหามาให้ดูnai phonไปขึ้น นะ ไปชมบรรยากาศ ว่า ขึ้นจริงหรือเปล่านะครับผม ครับ ก็ปรากฏว่า 20 บาทตลอดสายจริงๆนะครับ โดยค่ารถไฟฟ้าจะปรับลดจากราคาโดยสารปัจจุบัน ที่เริ่มต้น 14 บาทสูงสุดไม่เกิน 42 บาท เหลือสูงสุด 20 บาทตลอดสายนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม เป็นต้นไปนะครับผม นำร่อง <coughs> 2 โครงการคือ ครับผม นำร่อง2โครงการคือโครงการรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วง ช่วงเตาปูน บางไผ่ จำนวน 16 สถานีนะครับ และโครงการรถไฟฟ้าชานเมือง สายสีแดง ช่วงบางซื่อตลิ่งชัน จำนวน 10 สถานี และช่วงบางซื่อรังสิตจำนวน 4 สถานีนะครับ วันนี้นายพลก็ไปนั่งมานั่งจาก สถานีหลักสี่ ไปบางซื่อนะครับแล้วก็นั่งจากบางซื่อ กลับมาที่สถานีหลักสี่นะครับ ครับ สำหรับการเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วง กับรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง ได้กำหนดอัตราค่าโดยสารของทั้งสองสายสูงสุดไม่เกิน 20 บาท ตลอดสายเนาะนะครับ แต่จะต้องเปลี่ยนถ่ายระบบณสถานีบางซ่อน ภายในระยะเวลา 30 นาที และจะต้องใช้บัตรโดยสารใบเดียวหรือบัตร EMV นะครับ EMV เท่านั้นนะครับ แต่ในระยะแรกนะครับหาก ข้ามระบบ ยังคงต้องชำระค่าโดยสารของแต่ละสายก่อน เนื่องจากในขณะนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุง ระบบหรือซอฟต์แวร์คาดว่าจะเปิดให้บริการ เชื่อมต่อรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงกับสาย รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง ในอัตราสูงสุดไม่เกิน 20 บาทตลอดสาย ภายใน 1 พฤศจิกายนนี้นะครับก็จะมีบัตร นะครับเวลาไปเชื่อมต่อก็ใช้บัตรนี้เชื่อมได้เลยนะครับผม นายสุริยะกล่าวต่อไปว่า คาดการว่าจะมีผู้โดยสารมาใช้บริการอย่างน้อยประมาณ วันละ 100,000 คนนะครับ ก็นายพลก็เคยไปนั่งนะผู้โดยสารจะบางตาแต่พอ 20 บาทผู้โดยสารก็มากขึ้นนะครับ แบ่งเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วง 70,000 คน และรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงประมาณ 70,000 คน นะครับประมาณ 70,000 คนนะครับ ส่วนจะเป็นภาระงบประมาณหรือไม่นั้นเชื่อว่า รัฐไม่จำเป็นต้องชดเชย และ ไม่เป็นภาระงบประมาณ เพราะคาดว่าจะมีผู้โดยสารมากขึ้น นะครับ โดยประสานกับขสมก.เพื่อเป็น feeder ให้มีผู้โดยสารเข้าใช้บริการนะครับผม ส่วนความคืบหน้า พระราชบัญญัตินะครับตั๋วร่วมขณะนี้ขั้นตอนอยู่ระหว่างกระทรวงคมนาคมเตรียมเอกสารเสนอ คณะครม.และสภาเพื่อพิจารณาคาดว่าจะเสนอให้พิจารณาภายในปีนี้นะครับ ซึ่งคาดว่า เมื่อพรบฉบับนี้ผ่าน จะเป็นเครื่องมือในการเจรจากับเอกชน และจะสามารถจัดตั้งกองทุนรายได้ ชดเชยให้กับผู้ประกอบการ ได้โดยไม่ต้องใช้งบประมาณนะครับคาดว่าเนาะ นะครับ ก็วันนี้nai phonก็ไปนั่งมานะครับ นั่ง อันนี้nai phonลงที่สถานีบางซื่อแล้วนะครับ ก็ บรรยากาศก็ผู้โดยสารก็ใช้มากขึ้นนะครับ ใช้ มาใช้บริการมากขึ้น ตั้งแต่ค่าโดยสาร 20 บาทเนาะ แต่ช่วงขากลับนะครับ รถไฟฟ้าสายสีแดงชานเมืองเนาะเขาก็ตัดขบวนออกเหลือประมาณ4ขบวนนะครับ นี่ครับช่วงนี้ครับที่nai phonรอเนาะ มันจะสั้นลงเนาะ ตอนขากลับครับ ขากลับก็คือจากบางซื่อไปรังสิตอย่างเงี้ยครับ เขาตัด เหลือ4ขบวน ปกตินี่ประมาณ ถ้าไม่ใช่4ขบวน4โบกี้ครับ ปกติnai phonเห็นประมาณ10โบกี้ได้นะยาวมากครับ รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ช่วงขาไปเนาะอันนี้ช่วงขากลับครับช่วงnai phonขากลับ ผู้โดยสารก็คิดว่าโบกี้น่าจะยาวเหมือนเดิมก็เลยมาออกันอยู่ที่ท้ายๆเนาะ นะครับที่ไหนได้ ต้องเดินไปข้างหน้านะครับไปขึ้น โบกี้หน้าๆเพราะว่า ขากลับ รถไฟฟ้าสายสีแดงตัดเหลือ4โบกี้ครับ แต่ก็พอนะครับ เพียงพอต่อผู้โดยสารที่ใช้บริการเพราะว่า มีหลายขบวนนะครับก็จะมีหลายขบวน นะครับช่วงเร่งด่วนก็จะมีทุก10 นาทีนะครับ อันนี้nai phonก็ไปถ่ายมา วันนี้เองนะครับวันที่17ไปขึ้นมานะครับ ก็บรรยากาศมาฝาก ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ สรรหามาให้ดู ฝากไว้เพียงเท่านี้ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สรรหามาให้ดูnai phonด้วยนะครับ สวัสดีครับ รถไฟฟ้าสายสีแดงครับ สถานีสุดท้ายครับบางซื่อออกไปแล้วครับ
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say.
ผู้ใช้บริการก็เยอะพอสมควรนะครับ
I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.
ไปด้วยกันนะครับ ผมเยอะหรือเปล่านะครับ